สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว 168 Amulet ซึ่งนะครับเราจะนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค นั่นก็คือนะครับมีดหมอของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ปัจจุบันนะครับหลวงพ่ออายุ 99 ปีแล้วนะครับผม นะครับ สำหรับมีด นะครับ ปี 63 นะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่ 5 ลายนะครับ แต่เราจะพบเห็นกัน บ่อยๆนะครับ นั่นก็คือนะครับ ลายน่องสิง นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ลาย หน้าเกี้ยวนะครับ แล้วก็ลาย กงจักรนารายณ์นะครับผม ซึ่งนี่เป็นแบบธรรมดานะครับ ทรงปีกุ้งนะครับ เราเคยนำเสนอไปแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้จริงๆเราก็มีนะครับ แต่พอดีนะครับ ลูกค้านะครับ โอนมาจองนะครับ ก็ <coughs> แพ็คของไว้หมดแล้วนะครับ ลืมไปนะครับว่าต้องอัดคลิปนะครับ ก็ทำให้มีดก็มี มาอัดคลิปอยู่แค่นี้นะครับ แล้วก็จะมีเสมาครึ่งใบกับเต็มใบด้วยนะครับผม ซึ่งเป็นลายที่หายากนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาพบกับ มีดวัดรุ่นแรกนะครับ ที่ต่อโค้ดอย่างเป็นทางการนะครับ นั่นก็คือมีดวัดปี 60 นะครับ ซึ่งนะครับลูกค้านะครับ สั่งให้ผมหาให้นะครับ ซึ่งก็ได้มาเป็นลายหน้าเกี้ยวนะครับ ซึ่งก็จะต่อโค้ดตัวพระนะครับ บริเวณนี้นะครับผม นะครับ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่านะครับมีดยุคเก่าๆเนี่ย การตอกลายนะครับจะมีความอ่อนช้อยงดงามมากนะครับผม พิเศษนะครับเล่มนี้นะครับมีรอยจานที่ฝักนะครับ เป็นลายมือหลวงพ่อนะครับ เจ้าของเดิมนะครับ กลัวจะเลือนนะครับ ก็เอา เทปใส่นะครับ มาติดไว้นะครับ ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับผม นะครับ สวยงามเลยนะครับ ซึ่งก็นะครับ นี่ครับลายเซ็นนะครับ อันนี้คือเล่มของผมนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ มีส่วนคล้ายกันนะครับ เพราะเป็นหลวงพ่อ นะครับเซ็นให้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นนะครับ มีดอายุวัฒนมงคลนะครับ ครบ 98 ปีนะครับ หลวงพ่อในปี 62 นะครับ ซึ่งพิเศษตรงที่ใบ เป็นใบทองเหลืองนะครับ มีขนาด 5 นิ้วนะครับ เป็นลายมังกรนะครับ พิเศษกว่านั้นก็คือเล่มนี้หมายเลข 6 นะครับ สวยงามนะครับ บอกตรงว่าสวยงามมากนะครับ เจ้าของเดิมนะครับ เก็บแบบกิฟเลยนะครับ มีซองใส่ตรงใส่เหมือนเดิมนี่กล่องนะครับ ใครที่เจอรุ่นนี้นะครับ เก็บได้เก็บเลยนะครับ การที่จะเจอใบทองเหลืองทองแดงอะไรพวกนี้เนี่ยถือว่าเป็นพิเศษนะครับ ใบเหล็กน้ำพีนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะเจอแต่นะครับ เหล็กธรรมดานะครับ ถ้าเป็นทองเหลือง 5 นิ้วอย่างเงี้ยนะครับ ราคาอยู่หลักพันกลางขึ้นไปนะครับ สวยงามมากครับเล่มนี้นะครับ เสียใจกับที่ท่านที่ กำลังจ้องไว้นะครับ ไม่ต้องโทรมานะครับ เล่มนี้นะครับ โอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ก็คือใครที่สนใจมีดนะครับ ไม่จำเป็นต้องรอคลิปนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้อง ดูว่าคลิปผมมีอะไรบ้างนะครับ แอดไลน์เข้ามาเป็นเพื่อนกันเลยนะครับ เข้าพูดคุยกันนะครับ 0970195618 นะครับ แอดไลน์มาแล้วก็นะครับ มีสเปคในดวงใจนะครับ สอบถามมานะครับ ถ้าแอดมินไม่มีก็จะจัดหาให้ได้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ อย่างมีดพญาเหล็กอาถรรพ์นะครับ 3 เล่มนี้ก็ นะครับ ติดจองไปแล้ว2ครับ อีกเล่มหนึ่งก็คือ แอดมินเก็บไว้เองนะครับ ก็บอกแล้วนะครับว่านะครับแอดมินเจอนะครับ ถ้าราคา นะครับโดนใจนะครับ ก็ปิดมาทันทีนะครับ ส่วนเรื่องขายได้ไม่ได้ไม่เกี่ยวนะครับ เพราะยังไงซะก็จะมีเจ้าของอยู่แล้วนะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับ คือดีทุกรุ่นนะครับ ใช้ดีทุกรุ่นนะครับ แต่สำหรับใครที่นะครับ ชอบ ค่านิยมอะไรพวกนี้ก็ นะครับเล่นลึกๆนะครับ อาจจะมีราคาสูงหน่อยนะครับ ถ้าไหวก็เก็บได้นะครับ เพราะว่าราคาขึ้นทุกวันนะครับผม นะครับ อย่างเล่มนี้ก็ลูกค้านะครับ ปิดไปแล้วนะครับ ฝากไว้ผมก็ไม่รีบนะครับ เพราะว่า เอาไว้ผมก็บูชาอยู่นะครับ ลูกค้าคนนี้นี่ซื้อของไปเยอะมากนะครับบอกตรงนะครับ ก็บอกก็คุยกันแล้วครับบอกไม่ต้องรีบนะพี่นะครับ ไม่ต้องรีบเลย นะครับ อยู่กับผมนี่แหละ ผมดูแลให้ นะครับ อย่างมีว่าก็จะมีนะครับ สาริกานะครับ ก็ตอนนี้มีอยู่2เล่มนะครับ ใครที่มองหาอยู่นะครับ สีพึ่งหลวงพ่อหุงเองนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ทักไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ เมตตามหานิยมนะครับ เมตตามหาเสน่ห์นะครับ เจรจาค้าขายนะครับ หลวงพ่อหุงเองนะครับผม นะครับ ส่วนใครที่หามีดหอระฆัง นะครับไว้ใช้ไม่ได้มันแพงครับก็นี่เลยครับ รูปหล่อหอระฆังครับพิธีเดียวกันทุกอย่างนะครับ ไม่ต้องเหลือนะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ รูปหล่อไปแล้วนะครับเหลือแต่ เหรียญหล่อนะครับ ส่วนนี้นะครับ เพิ่งเข้ามานะครับรุ่นรวยทันใจ99นะครับ รูปหล่อนะครับ เนื้อเป็นเนื้อเหล็กน้ำพีนะครับ สุดยอดเลยนะครับ อุดผงมวลสารนะครับแล้วก็ตะกรุดเงินนะครับ นี่ แบบนี้นี่ไม่มีให้บูชานะครับก็คือแจกศูนย์จองนะครับ ดังนั้นก็จะไปอยู่ที่ศูนย์จองนะครับ สร้างน้อยนะครับผม นะครับ ส่วนมีดวาระที่เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลยนะครับผมนั่นคือมีดนะครับ รุ่น คัจสารนะครับมงคล99นะครับ ซึ่งเป็นรูปช้างนะครับ จำนวนการสร้างนะครับไม้ประดู่500 เล่มนะครับแล้วก็ไม้มะค่า500 เล่มนะครับ เป็นไม้ประดู่คานโบสถ์นะครับ แล้วก็ไม้มะค่าโบสถ์เก่าของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผม แต่ที่พิเศษเล่มนี้นะครับก็คือหมายเลข9นะครับ มี500 เล่มนะครับหมายเลข9อยู่นี่นะครับผม อยู่กับผมนี่แหละครับ ใครที่สนใจนะครับ 3,600 บาทนะครับไม่ต้องมาต่อนะครับ ไม่โดนถือว่าโชว์นะครับผม นะครับ ธรรมดาโลกไม่จำนะครับหมายเลข9นะครับอยู่นี่ครับ แพงกว่านี้พรุ่งนี้แพงกว่านะครับถูกใจไม่มีคำว่าแพงครับผมก็ฟิตมานะครับเล่มนี้นะครับ ไม่ได้ซีเรียสว่าจะขายได้ไม่ได้นะครับ แต่เชื่อเถอะครับวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับมีเจ้าของทุกเล่มนะครับผม นะครับ ส่วนใครที่นะครับ มองหาอยู่นะครับเก่าๆก็ อันนี้เอาไว้เป็นศึกษากันแล้วกันนะครับมีดเสา5ปี60นะครับ จำนวนการสร้าง75เล่มนะครับ ส่วนนี้ก็ไตรมาสปี60นะครับจำนวนการสร้าง นะครับ96เล่มนะครับ และส่วนนี้ก็เป็น นะครับรุ่นแรกที่ต่อโค้ดตัวพระนะครับ ซึ่งสาเล่มนี้นี่ผมเก็บไว้บูชานะครับ ไม่มีราคานะครับ ไม่ได้เปิดราคานะครับผม นะครับ สำหรับท่านใดที่นะครับมีสเปคในใจนะครับมองหาอยู่นะครับ 0970195618 นะครับ พวกเหรียญพวกอะไรผมก็รับจัดหานะครับตอนนี้ก็ส่งเจริญพรไปชุดหนึ่งก็ นะครับ5-6 เหรียญนี่แหละครับ แล้วก็มีเหรียญที่สวยนะครับอยู่ในไลน์นะครับ <coughs> เลขสวยๆเหรียญสวยๆราคาไม่แพงนะครับ ผมไปเจอมาผมจะปิดมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ นะครับ นอกจากมีดแล้วก็จะมีสีผึ้งมีเหรียญนะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับ แต่ที่นะครับอยากจะแนะนำให้รีบเก็บนะครับ ก็คือผ้ายันฝ่ามือ ผ้ายันฝ่าเท้านะครับ อันนี้ผมจะเก็บเฉพาะที่มี รอยจานลายเซ็นหลวงพ่อนะครับ ผมก็เก็บไว้อยู่นะครับ อีก2ผืนนะครับ ส่วนข้างล่างเป็น นะครับผืนใหญ่นะครับมันจะไปใส่กรอบนะครับ บูชา ใช้ดีทุกรุ่นนะครับวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับ พุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆนะครับ สำหรับท่านใดที่ นะครับ มองหาอยู่นะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม มีดเรามี นะครับให้บูชาเรื่อยๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวพบกับคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับขอบารมีของหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนนะครับ จงปกปักรักษานะครับ และดลบันดาลให้ เพื่อนๆนะครับประสบความสุขความเจริญนะครับ ด้วยอายุวรรณะสุขภละ ลาภยศสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัตินะครับ อุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆก็ขอให้มลายสิ้นไปนะครับ ขอให้มีความสว่างทั้งทางโลกทั้งทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเถิดนะครับ สาธุครับ